ลีอัสรี The X-Treme Rider
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับน้องลีอัสรีวัฒนายากุล ที่เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงแห่งวงการการแสดง คลิปนี้ PRvariety จะพาไปส่องโปรไฟล์ของน้องลีกันค่ะ เป็นที่รู้จักจากการเป็นหนึ่งใน 12 นักแสดงนำซีรีส์ Pit Babe ที่ออกอากาศในปีที่แล้ว 2566 และในปีเดียวกันนั่นเอง น้องเนี่ยได้รับบทหลักเรื่อง The X-Treme Rider ปล้นทะลุไมค์ทำให้น้องเนี่ยแจ้งเกิดในนาม The X-Treme Rider แบบเปรี้ยงป้างเลยทีเดียวค่ะ นอกจากฝีไม้ลายมือแล้วนะคะ ด้านการศึกษาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเป็นนิสิตนักศึกษากับระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล เอกการแสดงและการกำกับแสดงภาพยนตร์ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒน้องลีอัสรีนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยที่โด่งดังมาจากคำว่า The X-Treme Rider เขาเนี่ยยังรับงานรีวิวเยอะแยะมากมาย รวมถึงเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ต่างๆ อีกเยอะแยะหลายชิ้น เป็นอีกหนึ่งน้องใหม่ในวงการบันเทิงที่น่าจับตามองมากๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset